ประวัติผู้วายชน นายกนกพิลึกดีเดชเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ เก้า บ้านหนองเต่างับ ตำบลสว่างอารมณ์ อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี เป็นบุตรของนายสายันพิลึกดีเดช อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ เจ็ด บ้านดงแขวน กับนางทองเจือพิลึกดีเดช มีพี่น้องทั้งหมด เก้า คน ดังนี้ หนึ่ง นายขจรศักดิ์พิลึกดีเดช ยังมีชีวิตอยู่ สอง นายรำจวนพิลึกดีเดช ยังมีชีวิตอยู่ สาม นายกนกพิลึกดีเดช เจ้าของประวัติผู้วายชน สี่ นางประจิมนักคณาจารย์ ยังมีชีวิตอยู่ ห้า นายกระเสนพิลึกดีเดช เสียชีวิตแล้ว หก นายประจักษ์พิลึกดีเดช ยังมีชีวิตอยู่ เจ็ด นายวิชาพิลึกดีเดช ยังมีชีวิตอยู่ แปด นางสาวกนกกรพิลึกดีเดช ยังมีชีวิตอยู่ และเก้า นายสมชายพิลึกดีเดช เสียชีวิตแล้ว ประวัติด้านการศึกษา ท่านจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนวัดดงแขวน ประวัติด้านครอบครัวและสมรส ท่านสมรสกับนางช่างพิลึกดีเดช มีบุตรด้วยกันทั้งหมด ห้า คน ดังนี้ หนึ่ง นางสาวน้ำฝนพิลึกดีเดช ประกอบอาชีพค้าขาย สอง นางสาวน้ำพึ่งจุลมุสิก ประกอบอาชีพค้าขาย สาม นาย พีมดีเดชพิลึกดีเดช เสียชีวิตแล้ว สี่ นางสาวน้ำค้างพิลึกดีเดช รับข้าราชการตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานบริการและปฐมภูมิองค์รวม และองค์รวมโรงพยาบาลสว่างอารมณ์ ห้า นายสุพัฒน์พิลึกดีเดช ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว ประวัติการทำงาน การทำงานและความดี ท่านเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้า บ้านหนองเต่านับ ตำบลสว่างอารมณ์ อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี ตลอดชีวิตการดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน ท่านได้ทุ่มเทกายและใจ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นที่รักของลูกบ้านและคนทั่วไป ท่านเป็นคนที่มีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีอุปนิสัยอ่อนโยน มีเมตตา ในด้านศาสนาท่านเป็นผู้ที่มีความศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา ในด้านครอบครัว ท่านปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้นำครอบครัวอย่างอย่างดียิ่ง เป็นคู่ชีวิตที่ดีของภรรยา ให้ความห่วงใยในบุตรธิดาตลอดเวลา ทำให้ครอบครัว มีความอบอุ่น และเป็นครอบครัวที่มีความสุขอย่างยิ่ง จนวาระสุดท้ายของชีวิต ท่านได้ล้มป่วยด้วยโรคหัวใจวายเฉียบพลัน และจากไปอย่างสงบที่โรงพยาบาลอุทัยธานี เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเก้า นาที สิริอายุรวมได้ เจ็ดสิบเก้า ปี เจ็ด เดือน ทิ้งไว้ซึ่งความอาลัยรักของครอบครัว และมิตรสหาย โอ้ดวงจิตผู้จากไป สงบในสัมปรายภพ คุณงามความดีครบ ประจักษ์ทั่วถิ่นฐาน หนึ่งชีวิตอุทิศตนเพื่อชุมชนด้วยใจมั่น ซื่อสัตย์สุจริตนั้น ดั่งร่มธรรมค้ำคนไทย ดำรงตนเป็นผู้นำ หมู่บ้านย้ำคุณธรรม เสียสละด้วยใจงามเป็นที่รักของประชา เมตตาอารีใจ เอื้อเฟื้อไม่เลือกหน้า ศรัทธาธรรมศาสนา หล่อเลี้ยงใจตลอดกาล ในครอบครัวคือหลักชัย เป็นพ่อเป็นสามีงาม อบอุ่นด้วยรักความดีงาม เป็นแบบอย่างยั่งยืน วันนี้แม้ลาลับ แต่คุณค่ายังยั่งยืน ชื่อท่านจะฝังรากในผืน ดินแดนแห่งความดี ขอบุญกุศลที่ท่านสร้าง หนุนนำสู่สุขศรี สู่สัมปรายภพที่ดี สงบสว่างนิรันดร์เทิน ด้วยอาลัยรัก บุตรหลานและญาติญาติเราทำไว้เมื่อครั้งท่านยังมีชีวิตอยู่ บุตรหลานญาติญาติได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเดชะส่งผลให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อกนกพิลึกดีเดชจงไปสู่สัมปรายภพสุคติภพด้วยเถิด อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดีที่คุณพ่อกนกพิลึกดีเดชได้กระทำไว้เมื่อตอนยังมีชีวิตอยู่ ด้วยเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้ทุกท่านได้โปรดอโหสิกรรมนั้นให้กับคุณพ่อกนกพิลึกดีเดชด้วยเถิด โอกาสนี้กระผมขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่าน ได้โปรดยืนขึ้นเพื่อร่วมกันยืนสงบนิ่งไว้อาลัยร่วมกันน้อมระลึกนึกถึงคุณงามความดีและส่งดวงวิญญาณให้กับคุณพ่อกนกพิลึกดีเดชร่วมกันเป็นเวลาสักครู่หนึ่งขอเรียนเชิญครับ ครับขอขอบคุณทุกท่านครับ